น้องเป้ยนะคะหนักนะคะเพ้อไม่รักก็บ้านะคะเออตั้งแต่เป้ยมีแฟนมาคนนี้หน้าตาดีสุดนะคะเขาบอกว่าก็เปิดตัวน้องบิ๊กทองภูมินะคะหวานใจคนใหม่เป้ยปานวาดเหมณีนะคะอ่านักแสดงสาวนะคะหนุ่มเนี่ยนักแสดงหนุ่มนะคะรับควงกันไปไหว้พระในวันปีใหม่จริงนะคะแจงที่ต้องจับมือเนี่ยเพราะว่าคนมันเยอะนะคะ
ค่ะ
หยอดคำหวานว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยใครได้อยู่ใกล้แล้วเนี่ยไม่รักก็บ้าแล้วนะคะลั่นอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญค่ะปัดเกาะกระแสดาราสาวดังอายุเป็นเรื่องสำคัญไหมคะ
ไม่สำคัญค่ะแค่สะดือชนกันก็ใช้ได
พี่อ้วน พี่อ้ว้นอายุเท่าไหร่นะคะ
พี่อ้วนน่ะเหรอ
ยี่สิบห้า
ยี่ห้า
พี่ตอนที่ว่าเป็นแฟนกับพี่ช้างพี่ช้างอายุเท่าไหร่คะ
สิบสาม
คุณปวีณาฟังไว้นะคะ นะคะก็บอกว่านี่เลยค่ะพี่อ้วนค่ะหลังจากที่ได้นำเสนอนะคะของดาราสาวสุดเซ็กซี่นะคะเป้ยปานวาดเหมณีนะคะควงหวานใจคนใหม่ล่าสุดเนี่ยซึ่งเป็นนักแสดงใหม่นะคะวัยละอ่อนกว่าเป้ยเนี่ยหลายปีนะคะไปไหว้พระที่ศาลเจ้าพ่อเสือนะคะเมื่อวันขึ้นปีใหม่ที่ผ่านมานะคะซึ่งคนใกล้ชิดเนี่ยของสาวเป้ยเนี่ยยืนยันว่าทั้งสองกำลังคบหาดูใจกันจริงนะคะและก็รู้จักกันมาพักใหญ่แล้วนะคะล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีการสืบสืบทราบมาว่าหวานใจคนใหม่ของสาวเป้ยนั่นก็คือน้องบิ๊กนะคะทองภูมินะคะสิริพิพัฒน์นะคะหนึ่งในนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่องอยากได้ยินว่ารักกันนะคะ รับบทเป็นสองนั่นเองนะคะทั้งนี้นะผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสได้เจอหนุ่มบิ๊กนะคะในวันอัดรายการ Tonight Show ที่สตูดิโอกันตนานะคะเหม่งจ๋ายในวันที่หกมกราคมที่ผ่านมานะคะ จึงเข้าไปสอบถามความสัมพันธ์กับสาวเป้ยดังกล่าวนะคะหนุ่มบิ๊กได้ยอมรับว่ากำลังคบหากันจริงนะคะก็บอกว่าเมื่อวันปีใหม่เนี่ยก็ได้ไปด้วยกันจริงนะคะแล้วก็ไม่ได้ไปด้วยสองต่อสองนะคะมีพี่เลี้ยงเป้ยไปด้วยแต่ยายพี่เลี้ยงคงจะไปอยู่อีกศาลหนึ่งนะคะที่มีคนเห็นว่าจับมือถือแขนกันเนี่ยก็เป็นการ
อืม อืม
take care เขานะคะอีกอย่างหนึ่งในวันนั้นเนี่ยคนมันเยอะนะคะเลยจะต้องต้องจูงมือเดี๋ยวเป้ยหาย
ใช่ไหมคะ
นะคะก็ไม่มีอะไรเป็นการดูแล take care กันมากกว่านะคะสรุปว่าตอนนี้คบกันกับเป้ยอยู่ใช่ไหมคะก็ดูดูกันอยู่ครับอื
นี่สมัยก่อนดิฉันกับพี่ช้างก็เคยนะคะ
ม ทำไมคะ
ตามถนนจูงมือนะคะเมื่อก่อนใหม่ๆอ่ะ
อ๋อ ตอนแต่งงานกันใหม่ๆความรักหวานฉ่ำใหม่ๆพี่ช้างจูงมือพี่อ้วน
ใช่แต่เดี๋ยว เดี๋ยวนี้นะคะ
ห้าอ่ะสิบปีผ่านไป ผัวพูดว่าไงคะ
จับมือมันบอกมึงจะบ้าแล้วไม่อายกูเหรอ
เออแล้วก็ตอนตอนตอนแต่งงานกันใหม่ๆเดินไปหมาเห่าพี่ช้างเตะหมาบอกว่าเออไอหมาบ้ามาเห่าเมียกู
เออ เออ เออ
พอทุกวันนี้นะคะเดินไปพี่อ้วนเดินไปกระงอกกระแงกนะคะหมาหอน
เออ
พี่ช้างเตะปากพี่อ้วนมึงไปเดินยังไงให้หมาหอนเออนะคะชีวิตความรักของของเราก็เป็นอย่างนี้นะคะพี่อ้วนค่ะ
เออ เสียงมึงกับอีสาวก็จะเป็นแบบนี้
เมา
ใช่ไหมเมื่อจูบปากกันไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าอีกสักสี่ปีห้าปีมันอาจจะเอาตีนมาพัวปากมืออีสาว
เออ เออ นะคะ
อีลูกเขยเฮีย <laughs> มีละลีน่าไปมอบเงินอะไรให้แม่บ้านนาธานแปดเจ็ดหมื่นอ่านสิ
อ่า อ่าคุณลีน่าจังนะคะ มามอบเงินนะคะ ช่วยเหลือแม่บ้าน เจ็ดหมื่น บาทนะคะชี้นะคะอดีตผู้จัดการนะคะจ่อแฉนาธานอีกดอกนะคะ
อืม
จากสยามดารานะคะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ก็มีการไปมอบเงินนะคะ
อืม
ช่วยเหลือนะคะ ที่จะไถ่ถอนที่ดินนะคะเขาบอกว่านะคะชี้อนุชานะคะสาบส่งนะคะ เตรียมออกพ็อกเก็ตบุ๊กนะคะ แฉนาธานอีกดอกนะคะ แต่ยังลังเลหวั่นคนเนี่ยหาว่าเกาะกระแสหาเงินนะคะ ไม่เกาะเลยกับพี่ชี้ขาแค่ยืนมันหัวมันแค่นั้นละค่ะ ยันไม่มีเอี่ยวนะคะปลอมประวัตินะคะ อดีตนักร้องเยาวชนดีเด่นด้านลีน่าจังมอบเงินช่วยเหลือนะคะ แม่บ้านอีก เจ็ดหมื่น บาทนะคะ แม้จะออกมาประกาศตัดขาดนะคะ นาธานโอมานนะคะ อดีตผู้จัดการอดีตนักร้องหนุ่มที่ได้ตั้งฉายานะคะ รับลวงแหลนะคะ ไปบัดหมาดนะคะ แต่เมื่อวันอ่าอ่าแต่ว่านะคะเมื่อใดที่ผู้สื่อข่าวได้เจอกับคุณชินะคะ อนุชานะคะลังประเสริฐนะคะอ่านะคะ มีเสียงอะไรนะ ภาพสัมภาษณ์พี่ชิด้วยใช่ไหมอ่ะไม่ต้องอ่านแล้วเดี๋ยวไปชมพี่ชิพูดเกี่ยวกับเรื่องนาธานดีกว่าค่ะ
ค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ถ้าเขียนอย่างนี้ก็มันเหมือนบ่งบอกว่า อ่าใช่
พี่ไม่ได้บอกว่าแต่ว่าพี่จะ เขียนเรื่องความจริงจากความรู้สึกของพี่มากกว่า
แล้วคนอ่านอ่านแล้วจะรู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ในปัจจุบัน
ก็อาจจะมีส่วนมีส่วนว่ามีความเป็นมาอย่างไรจากจากจุดเริ่มต้นเป็นมาอย่างไรจนถึงณวันนี้อะไรเงี้ย
เกี่ยวกับนาธานหรือเปล่าคะ
ก็คงมันต้องเกี่ยวกับพี่ด้วยส่วนใหญ่ก็คือมันเป็นเรื่องของความรู้สึกของพี่มากกว่าแต่ว่ามันก็ต้องเกี่ยวข้องกับเขาในระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
แสดงว่าณตอนนี้มีความเป็นไปได้ที่จะเขียนนี้มีมากน้อยแค่ไหนครับ
คือปกติพี่เขียนเรื่อยๆอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนการเรียบเรียงมากกว่าว่าจะเรียบเรียงออกมาเป็นลักษณะไหนแบบไหน
คนดูคนอ่านได้อ่านแน่
ก็ คิดว่าน่าจะได้อ่าน
ภายในหรือว่าภายในเดือนนี้
ก็พยายามอยู่ครับว่าถ้าถ้ามันออกมาได้คือเป็นการตอบโจทย์ตอบคำถามจากข่าว ที่ที่ออกมาด้วยมากกว่า
กลัวไหมคะว่าเขาจะไม่พอใจถ้าเกิดหนังสือออกมาแล้ว แล้วเมื่อแฉกลับ
คือพี่ไม่รู้จะมีอะไรให้แฉ
เออ
คือพี่พี่พี่ก็เป็นคนเปิดเผยแล้วก็ทำงานโดยโปร่งใสตลอดเวลาที่ผ่านมาที่อยู่ในวงการอยู่แล้ว
พี่ชี่คะกลัวไหมคะกลัวคนมองว่าจะเกาะกระแสนะคะตอนนี้หาเงินนะคะ
กลัว กลัวบอกตรงว่ากลัวในสองจิตสองใจว่าอยากจะออกหรือไม่อยากออกดีเพราะว่าแต่ว่าคือก็มีส่วนหนึ่งก็มีหลายคนติดต่อมาแล้วบอกว่าก็อยากรู้อยากรู้อยากรู้เรื่องราวว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราเดินทางไปไหนอยู่ตรงไหนซึ่งบางครั้งเนี่ยมันอาจจะไม่ตรงกับที่เคยพูดกับสื่อไปอะไรเงี้ยก็อยากจะเขาก็เลยอยาก ก็ไม่รู้สิคุณก็ออกไม่ถูกเหมือนกันเลย
แล้วจะทำยังไงให้มันดู จากข่าว
ก็ต้องไม่ออกตอนนี้
พี่ชี่คะถ้าเกิดว่าหนังสือขายดีจะเอาเงินไปทำอะไรคะ
ก็ ส่วนหนึ่งก็คงคงคงทำทำเรื่องราวของส่วนตัว แล้วก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคิดไว้กับเพื่อนก่อนหน้านั้นแล้วว่าเราอยากจะทำบุญให้กับสุเหร่าอยู่แล้ว
มีแบ่งไปช่วยเหลือนาธานบ้างไหมคะพี่
ถ้าโดนกล้าขอกล้าให้ครับ
แล้วตอนที่ทำเอกสารยื่นไปที่กระทรวงเพื่อที่จะขอรางวัลนี้
ตอนนั้นที่ออกจาก ไอ เอส แล้วครับออกจากที่ ไอ เอส แล้วเป็นหน้าที่ของทางบริษัทแล้วก็ทางเดียก็ได้พูดไปหมดเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ขอยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็นในการที่เขา เมคหรือว่าในการพูดหรือว่าในการทำเอกสารออกมาถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือพี่ชีก็เหมือนกับคนหนึ่งที่โดนที่โดนเขาเขาเขาหลอกมาเหมือนกัน
เรื่องการศึกษาที่เขาบอกว่านาธานไม่ได้ไปรับจริงแค่ใส่
อันนั้นที่ไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ตรวจสอบแต่ว่าในวันที่ไปรับปริญญาคือพี่ก็อยู่ที่สถาบันนั้นด้วยก็มีการถ่ายรูปอะไรกันขึ้นมาในระหว่างที่เขาเข้าไปรับพระราชทานปริญญาบัตรคือพี่ไม่ได้อยู่ด้วยตอนนั้น
แต่อย่างน้อยก็ confirm ได้ว่าเขาเขาจบจริงในเมืองไทยแต่ว่าต่างประเทศนี่อีกเรื่องหนึ่ง
คือณวันนี้เนี่ยคืออะไรมันเยอะแยะจนอะไรจริงอะไร
ค่ะ
ค่ะนะคะก็
ก็หลังจากได้ฟังไปแล้วนี่คราวนี้เรามีนี่นะพี่เต๋า
ขา
พี่เต๋า
ขาพี่เต่าสิ
ก็ พี่เต๋ามันมีมีมีคลิปของอ่าพี่ลีน่าจังด้วยนะ
อืม คลิปของคุณลีน่าจังแล้วก็คลิปของพี่สมานแม่บ้านนะคะ ท
เออี่
ไปรับเงินนะคะที่
เออคลิปเสียง
สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ
แล้ว ค่ะค่ะฟังเลยค่ะ
ไปประกาศว่าจะให้เจ็ดหมื่นแล้วก็ไม่โอนเข้าบัญชีเพราะว่าเราต้องการให้มารับโดยมีมีสื่อมวลชนเป็นสักขีพยานเพราะว่าเกรงกลัวว่าเดี๋ยวพอโอนไปแล้วเนี่ยเพราะมีคนโอนบางส่วนที่บริจาคเข้าเบอร์บัญชีพี่เต็มเดี๋ยวสับสนไม่รู้ว่าเป็นของใครเพราะนั้นจึงคิดว่าน่าจะมามอบให้ด้วยมือตนเองโดยมีคุณแม่ปิ่นมาด้วยแล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือว่าอยากจะเรียกร้องประชาชนทั้งประเทศที่ใครมีจิตใจอยากช่วยเหลือคุณยายปิ่นและพี่เต็มทั้งครอบครัวเนี่ยให้ได้ที่นาอีกหลายแปลงสี่ห้าแปลงคืนมาก็สามารถบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีของพี่เต็มให้เลยค่ะให้เลยค่ะไม่ได้ให้ยืมนะคะให้ให้เลยนะคะ
เงินไป เออ แม่เอาไว้หน้าไปจับ
ค่ะปิ่นกับบ้านกับพี่เต็มกับพี่น้องทั้งหมดแล้วก็ไปบอกว่าไปแสดงภาพยนตร์จะได้เงินสี่สิบล้านขอให้ทุกคนเนี่ยเอาเงินมาเพื่อให้เขานั่งเครื่องบินไปแสดงหลังจากได้เงินมาสี่สิบล้านแล้วจะแบ่งให้สิบล้านแล้วปลูกบ้านหลังใหญ่ให้ทุกคนก็เลยเชื่อหลงเชื่อเพราะเขาหลอกนะคะก็เลยไปเอาที่ไปจำนองเพื่อให้ได้เงินให้เขาได้ไปแสดงนะคะนายปุ๊กเนี่ยไปล็อกคอคุณเต็มแล้วบังคับให้พูดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการพูดว่าให้ขอโทษนาธานจะขอโทษได้ยังไงถ้าขอโทษก็กลายเป็นว่าแจ้งความเท็จแล้วดิฉันก็มองแล้วว่าพี่เต็มเนี่ยเวลาให้สัมภาษณ์หรือว่าตอนนาธานให้สัมภาษณ์เขาพูดเอาฝ่ายเดียวพี่เต็มนั่งไม่รู้เรื่องเลยแล้วพี่ลีน่าแค่คิดว่าเอ๊ะน่าจะมีนักกฎหมายโดยเฉพาะพี่ก็เป็นทนายความเป็นประธานมูลนิธิลีน่าจังและพี่ก็ให้คำปรึกษาทางด้านคดีมาตั้งเก้าปีเป็นล้านคดีเป็นพิธีกรรายการกฎหมายเราน่าจะเข้าไปช่วยเหลือเขา
เออ เครื่องล้าน
เงินก้อนนี้ค่ะ ไปถ่ายจำไอ้ใบนี้เป็นขายฝากค่ะ ขายฝากที่มันเขาเขาก็นัดจะหลุดแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้เราก็นัดเขาไว้รอก่อนว่าเรากำลังเดินทางไปรับเงินท่านที่ใจดูใจบุญอยู่ค่ะ ก็บอกเขาเมื่อวานนี้ค่ะ เมื่อวานพี่ก็เดินทางไปคุยกับเขาไว้แล้วค่ะ ค่ะ ว่า ถ้าได้เงินก็จะเดินทางกลับ แล้วก็พรุ่งนี้เขาไปถ่ายนะคะ